น้อง นี่ดอกนี่มันบ่ทันได้เฒ่าเด้อ นี่ ดอกงามๆนี่บ่ได้เฒ่า ดอกนี่แหมสองดอกนี่ เฒ่าแล้วโอ้ยเสียดาย นี่ สองดอกนี่เฒ่าแล้วพี่น้อง ดอกนี่ติได้อยู่นี่ มันเฒ่า นี่ นี่นี่พี่น้อง ป๊าดมื้อนี้หมานคัก มึงแน่นี่ กินได้บ่นี่ นี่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  นี่อีกนี่ นี่ โอ้ยมื้อนี้ เห็ดปวกพี่น้อง มื้อนี้หมานคักนี่ ข้างทางเด้นี่ ติดถนนเลยนี่ อันเนี้ยดอกเห็ดปวกนะเพื่อนๆ เขากำลังจะขึ้นเนาะ เยอะอยู่ เดี๋ยวโยโยจะเอาใบไม้อะปกปกไว้ ดูสิเขาเฉาหมดเลยเรามา ก็เหมือนว่าเราไม่รู้เนาะว่าเขาเกิดอะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่